สวัสดีค่ะ BLACKPINK เตรียมปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่สอง Born Pink พร้อมกับมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Shut Down ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เหลือเพียงอีกไม่กี่วันเท่านั้นที่สี่สาว BLACKPINK ค่ะจะคัมแบ็กปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่สอง Born Pink พร้อมกับมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Shut Down ออกมาให้เหล่าแฟนๆของพวกเธอได้ติดตามกัน ล่าสุดในวันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เที่ยงคืนตามเวลาเกาหลี BLACKPINK ค่ะเขาได้มีความเคลื่อนไหวอัปเดตปล่อยทีเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Shut Down ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว เผยให้เห็นคอนเซปต์และตัวอย่างบางส่วนของ เอ็ม วี มีความยาว ยี่สิบสาม วินาที นำเสนอภาพโดย cinematic ค่ะที่โดดเด่นด้วยสีสันพร้อมกับดนตรีประกอบที่มาในท่วงทำนองที่ชวนสัมผัสของ La Campanella บวกกับความคลาสสิกของ Paganini เข้ากันอย่างลงตัวทำให้เรามีอาการเสพติดที่รุนแรง เสร็จสิ้นด้วยเสียงอันเข้มข้นที่ระเบิดขึ้น โดยมีภาพประกอบเป็นท่าทางของลิซ่า ซึ่งทำให้ผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ภาพที่มีสีสันของสมาชิกก็ดึงดูดสายตาแบบสุดๆ โรเซ่ที่ขึ้นรถได้ปลดปล่อยพลังใจออกมา เจนนี่สวมเสื้อเชิ้ตสีดำจ้องมองที่ด้านหน้าด้วยดวงตาที่มีเสน่ห์ จีซูมีอารมณ์สุดฮิตมีเสน่ห์ที่ทำให้ถึงตายได้ และลิซ่าซึ่งปรากฏตัวท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายค่ะ มีออร่าที่เกริกรุกที่ไม่เหมือนใคร สำหรับเพลง Title Shut Down วาย จี ยังบอกด้วยว่าเป็นเพลงที่น่าประทับใจด้วยการผสมผสานที่กลมกลืนของจังหวะฮิปฮอปคลาสสิกและทันสมัย เราจะจัดเคาน์ดาวน์ปาร์ตี้ในช่องทางการของ YouTube BLACKPINK ล่วงหน้า หนึ่ง ชั่วโมง และจะแนะนำเพลงใหม่และบอกเล่าเรื่องราวที่มีสีสันเกี่ยวกับกิจกรรมในอนาคตในวันที่ สิบห้า และ สิบหก ตุลาคม พร้อม World Tour จะจัดขึ้นที่โอลิมปิกพาร์คกรุงโซล และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตอัลบั้มเต็มชุดที่สอง Born Pink เพลงไตเติ้ล Shut Down พร้อมภาพสาวๆของ BLACKPINK ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์อัปเดตให้ติดตาม ส่วนเพื่อนๆได้เห็นแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ